สวัสดีครับ ดัมไฮดรอลิกครับ ดัมไฮดรอลิกโอ้ตัวนี้สวยกิ๊บเลยห้าร้อยกิโลกรัมทำเสร็จแล้ว กระบะใหญ่ เก้าสิบสี่แล้วก็เมตรสามสิบนะครับ โอ้โหฝนจะตกฮะแต่ว่าตอนนี้เรารีบทำก่อนครับชนมิตซูบิชิ จี เอ็ม หนึ่งแปดสองครับ ประมาณหกแรงครับตัวนี้ ดึงง่ายมากเป็นปั๊มไฮดรอลิก เอ้ยดัมไฮดรอลิก
ไม่รู้อันนั้นผมจะไปใช้ไปลองปั๊มอยู่
นะฮะสวยสวยสวย นะครับ
แต่ไว้นี่
บรรยากาศก็สวยสวยครับบรรยากาศครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับฝนก็จะตกครับ เท่าไหร่ครับลูกพี่รวมส่งเลยเอา
ห้าหนึ่งอ่ะ
ห้าหนึ่งรวมส่งครับห้าหมื่นหนึ่งพันรวมส่งครับ ห้าหมื่น หนึ่งพันรวมส่ง อ่าตัวนี้เดินเดินเดินครับเดินครับเอาไปเก็บครับฝนจะตกครับ โอ้แท็กยังสวยๆนะครับ อ่าเผื่อใครชื่นชอบนะดัมไฮดรอลิกนะ คันสองหมื่นกว่าเล็กๆก็มีนะครับอันนี้เป็นอันแต่ว่า อ่าเล็กๆก็จะเป็นดัมมืออันนี้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เผื่อใครที่แบบบรรทุกพืชผลทางการเกษตรห้าร้อยกิโลเนี่ยมันทีมันดัมมือไม่ไหวครับมันต้องใช้ ตัวไฮดรอลิกช่วยนะครับ อ่าห้าหมื่นหนึ่งครับห้าหมื่นหนึ่งครับพร้อมส่งถึงหน้าบ้านครับสวัสดีครับ